โอเคครับผมคันนี้นะครับเป็น Yamaha Nmax นะครับ 155 สีดำคันนี้ครับ สีดำด้านนะครับคันนี้วิ่งมาแค่ 2,000 โลถ้วนๆเองนะครับ นี่ฮะดูดอกยางครับยังมีเส้นกลางลางๆอยู่เลยนะครับลึกตึ๊บเลย นะครับวิ่งน้อยมากๆนะครับ อันนี้ปี19นะครับ19กรกฎาคม นะครับผมแต่เป็นรถที่ใช้งานน้อยมากนะครับน้อยมากดูดอกยางได้เลยนะ เนี่ย ลึกตึ๊บเลยนะครับลึกมากๆเลยเห็นไหมเลย ลึกสุดๆนะครับ คือยางแทบจะ 100% นะครับ วิ่งน้อยมากนะครับวิ่งน้อยมากจริงๆนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูสภาพรถกันเลย นะครับคันนี้ สวยกิ๊บๆครับสวยกิ๊บๆ 2,000 โลนะครับ 2,000 โลแท้ๆนะครับคันนี้ เนี่ยฮะ Nmax สีดำเป็นสีที่สวยอยู่แล้วนะครับเป็นสีที่ยอดฮิตที่สุดแล้วครับสำหรับ Yamaha Nmax นะครับคันนี้ Max จะเป็นสีทองนะครับผม Max เป็นสีทอง นะครับ ABS หน้าหลังครับ คันนี้ โอเคไล่กันต่อครับ ข้างหน้าชิวหน้าครับเนี่ย นะครับ ดูได้เลยฮะ สวยครับ สวยมากครับ เงาวับเลยครับจุดสีนะครับ Nmax 155 ตรงนี้ติ๊กเกอร์เป็นสีทองนะครับเป็นสีเดียวที่ติ๊กเกอร์เป็นสีทองครับสีดำ นะครับผม นี่ครับพวกชุดกองนะครับชุดคลัตช์นะครับ สวยๆเลยฮะ นะครับสวยมากครับสวยมาก ยันไฟท้ายนะครับ ให้ดู ตรงนี้บ้างนะครับ นี่ฮะ โอเคครับผม เนาะเบาะเดิมๆนะครับเดิมๆเบาะนิ่มนะครับ ทั้งคนนั่งคนซ้อนสบายครับคันนี้ นะครับผมขี่ในเมืองสบายครับ Nmax นี่ฮะอยู่บล็อกก็ประมาณนี้นะครับผม กว้างครับค่อนข้างกว้างเลย นะครับกว้างมากนะครับ โอเค ดูหน้าไมล์ครับ รู้สึกจะ 2,000 โลทั่วๆเลยนะ 2,040 โลนะครับ วิ่งน้อยมากวิ่งน้อยจริงๆครับที่นี่ไมล์แท้ทุกคันนะครับการันตีนะครับเพราะ Nmax เนี่ย ถ้าไมล์แท้ราคา จะสูงมากๆนะครับ สูงจริงๆนะครับผมไมล์น้อยๆเงี้ยไมล์แท้ๆ ราคาแบบโอ้โหดีดกระจายเลยครับ ถ้าไม่ใช่รถเขี่ยไมล์แล้วไปปั่นไมล์มาเหลือหลักพันโลเงี้ย มันคนละแบบกันนะครับ แต่นั้นเขาเอามาถูกมากครับแล้วก็ ไปเขี่ยไมล์หลอกลูกค้านะครับ แต่ที่นี่ไมล์แท้แน่นอนนะครับการันตีนะครับกล้าท้าพิสูจน์นะครับมาดูได้เลย นะครับผมโอเคเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ นิ่ม นิ่มๆนะครับ Nmax สวยมากครับสีนี้นะครับจะเป็นดำด้านนะครับตัดติ๊กเกอร์ทองล้อทองนะครับผม นี่ฮะเปิดไฟ สูงต่ำติดหมดนะครับ ดูไฟท้ายกันบ้างนะครับผม นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเบิ้ลให้ฟังกัน นะครับ สวยงาม ล้อหมุน ตั้งขาคู่นะครับเวลาเบิ้ลมันจะดูสั่นๆนะครับ แต่ว่าถ้าขี่ปกติเลยนิ่มนะ โอเค Nmax สำหรับ Nmax คันนี้นะ 2,000 โลนะครับ 2,000 โลแท้ๆนะครับสีดำนะครับผมใครหาอยู่แนะนำเลยครับใครต้องการรถ Nmax ไมล์น้อยๆนะครับสภาพไมล์แท้ไมล์น้อยๆสภาพดีๆครับคันนี้เลยครับแนะนำเลยครับคันนี้ นะครับไมล์น้อยจริงนะครับของจริงเลย นะครับแค่สภาพยางสภาพเครื่องผมว่าก็คุ้มแล้วครับไม่ต้องไปเสี่ยงกับการโดนเขี่ยนะครับ Nmax ก็เขี่ยเยอะเหลือเกินเยอะเหลือเกินนะครับพูดตรงเลยนะครับรุ่นนี้ Nmax PCX Wave Cubic MT CBR โอ้โห เขี่ยกันเยอะเหลือเกินนะครับเยอะจริงๆนะครับผมโอเค ผมไม่ได้บอกนะว่าไม่เขี่ยไม่มีนะครับแต่มีน้อยมากแล้วกันนะครับมีน้อยมากๆนะครับคนที่ไม่เขี่ย นะครับโอเคตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับผม Nmax สีดำเนาะใครสนใจก็มาดูได้เลยครับติดต่อมาได้เลยครับมาดูตัวจริงได้เลยยินดีนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมก่อนมารบกวนโทรมาผมก่อนนิดนึงนะครับเผื่อผมไม่อยู่เนาะโอเคสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ